ฝั่งนี้นะฮะก็ จะเป็นในส่วนของ จะปลูกอันนี้ฮะ แฟงครับแฟง ฟักเขียวนั่นแหละครับ บ้านผมเรียกแฟงนะครับอันนี้ก็ ปลูกไปเมื่อเช้าแล้วประมาณ10ร่องฮะ อันนี้คือต้นแฟงฮะที่ ซื้อมาหลายต้นกัน3กระป๋องฮะมา เฉลี่ยกระป๋องละ30 บาทฮะ ได้เยอะเหมือนกันฮะปลูกยังไม่เสร็จเลยครับเพราะว่า ดีอากาศมันร้อนนะครับไม่ได้ไถร่องไว้ ก็ตรงนี้กะว่าจะได้ประมาณ10กว่าร่องนะฮะก็คือ ปลูกอันนี้ปลูกเมื่อเช้าครับแฟง ความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวก็ จะรายงานให้ดูให้ชมกันแล้วกันนะครับ อันนี้ขนุนครับที่อยู่ที่ สวนของตัวเอง สุกทิ้งสุกทิ้งไม่รู้จะมีใครกินหรือเปล่าอันนั้นสุกแล้วฮะนะ แต่ว่าไม่รู้จะมีใครกินหรือเปล่า นะ นี่แหละครับ การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับอยู่ในสวน ของตัวเองนะครับอย่าไปยอมแพ้ อย่าไปท้ออะไรง่ายๆนะครับ ทุกคนนะครับผมเชื่อว่าเมื่อตั้งใจ จะทำอะไรแล้วนะครับก็ ต้องทำได้นะครับ ทุกคนเมื่อมีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจที่ว่ากลับมาทำอะไร เราต้องทำให้ได้แต่ก่อนผมจะไม่เอาเรื่องการเกษตรเลยครับเพราะว่า เหนื่อยไม่อยากจะทำ แต่พอได้ไปเป็นลูกจ้างเขาที่กรุงเทพ ได้เรียนรู้ แล้วก็ ถูกด่า <laughs> ถูกอะไรหลายๆอย่างก็เลย ทำไมเรามีที่เยอะแยะอยู่บ้านทำไมเราไม่ มาปลูกของขายล่ะ ทำการเกษตรถึงว่าจะช้านิดหนึ่ง แต่ว่าเมื่อได้มันก็ได้ไปเรื่อยๆ อย่าคิดว่ารวยเพราะการเกษตร แต่ว่าพอกินพอใช้ฮะอันนี้คือเป็นส่วน ของฝั่งนี้นะครับอันนี้เป็นต้น หม่อนของคุณแม่ครับต้นหม่อน นั่นจะเป็นต้นมะเฟืองนะต้นมะเฟืองอันนั้นผมเกิดมา30 กว่าปีก็ เห็นมาแบบนี้เลยครับ ของรุ่นคุณตาคุณยายปลูกไว้นะครับเกิดมาท่านคุณยายอยู่ นี่ก็เป็นต้นหม่อนนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนู้นนะครับจะเป็นชะอมนะครับก็ ไกลๆฝั่งอีฮีดนะครับหรือว่าเป็นแท้งน้ำฝั่งนู้น จะมีชะอมมีหม่อนนะครับปลูกเอาไว้ นี่ครับคือบริเวณสวนนะครับของผมเองนะครับที่ ลงมือปลูกที่เห็นว่างๆทาง ฝั่งนู้นนะครับที่ว่างๆไว้ก็คือจะไว้ปลูกมะเขือตอนนี้ พอไว้ประมาณไม่แน่ใจฮะขึ้นเยอะแยะเลย2กระป๋องฮะ ก็จะพยายามปลูกให้เต็มพื้นที่นะครับดีกว่าปล่อยพื้นที่ว่างไว้ นี่ฮะคือเนื้อที่ทั้งหมดที่ ได้ลงมือปลูก ไปบางส่วนแค่ครึ่งเดียวนะครับอันนี้ก็ยังว่างอีกหลายที่เลยทีเดียวก็ มีเม็ดอะไรเราก็จะมาปลูกไว้นะครับ ครับนี่ก็เป็นในส่วนของฟักทองนะที่ปลูกขึ้นมาขนาดนี้แล้ว ก็ มี ก็สงสัยนะครับว่าจะพยายาม ทำวิดีโอออกมานะครับถึงอาจจะดูไม่มีสาระนะครับแต่ว่า อยากให้ทุกท่านลองได้ดูว่าการบันทึกตั้งแต่การเริ่มปลูก หรือต้นขนาดนี้จนไปถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตผมก็จะพยายามทำให้ได้นะครับโอ้ เดินแค่นี้เหงื่อแตกฮะแดดร้อนมากประมาณ 35-36 องศา วันนี้ ว่าเมฆก็ยังมีครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับก็ได้แต่ภาวนาว่าบ่ายๆคงจะตกให้นะครับจะได้ไม่ต้องแบกน้ำ รดผักอีกเหนื่อยครับ <laughs> ครับก็เดี๋ยวบ่ายๆก็คงจะ เอารถไถนะครับมาไถ ปลูกแฟงที่เหลืออยู่นะครับที่ปลูกยังไม่หมด อ่ะ วันนี้นะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับกับความ การเริ่มต้นตั้งแต่การปลูก อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายการปลูกไว้นะครับก็คือมาถ่ายตอนที่ว่า ต้น เกือบโตแล้วฮะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ2 อาทิตย์ละ ปลูกรู้สึกลงมือปลูกตอนวันที่ 28 มิถุนายนนะครับ 2554 มีเจ้านี้ครับนี่มาอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็ ทำลายผักในสวนครับบางทีก็ไปนอนทับต้นผักบ้างอะไรบ้างก็ธรรมดา ดีหน่อยที่ว่า มาช่วยไล่ไก่ไล่อะไรให้ นั่นแหละครับ คือความภูมิใจนะครับเดี๋ยว ไว้ผลผลิตงอกขึ้นมาเยอะกว่านี้นะครับแล้วก็ได้เก็บผลผลิตหรือว่าต้นสูงหน่อยผมก็จะทำร้านให้สำหรับต้นถั่วตรงนั้นนะครับก็ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในช่วง ประมาณอีกอาทิตย์หรือว่า2 อาทิตย์แล้วกันนะครับก็ประมาณนั้นก็คงจะได้ ทำร้านนะครับทำร้านให้กับ ทางถั่วฝักยาว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวบ่ายๆก็จะลงมือ ปลูกแฟงต่อนะครับ 10 กรกฎาคมครับ 2554 ครับสุทัศน์ทองคลี่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ